เสาเสลียงยักษ์จังหวัดอุบลครับ เราก็จะเจอสาวงามนะครับกำลังถ่าย รูปดัดดัด
มาดึงเอาพะเยอมา
มุมตรงนี้นะครับเราจะได้รูปหัวใจ
หน้าฝนมันก็เขียวงามคือต้นไม้
หน้าแล้งมันค่อยเข้ากับอันนี้สีมัน
เสาเสลียงรูป